สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนภาพยากรณ์เพื่อตื่นรู้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของดาวตรีเทพ ซึ่งจะมีการเคลื่อนย้ายถึง หก ครั้งด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นถือว่าเป็นปีที่ดาวใหญ่มีการเคลื่อนย้ายแบบจัดหนักจัดเต็มมากเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะมันจะมีผลกระทบต่อทั้งระดับบุคคลและระดับโลกเลยทีเดียวสำหรับปีนี้นะคะ เราก็จะมาเช็คนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ การเคลื่อนย้ายทั้งหก หกครั้งเนี่ยประกอบไปด้วยดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็พระราหูนะคะ เรามาดูนะคะว่าย้ายวันไหนจากเรือนไหนตามหลักโหราศาสตร์ไทยไปอยู่เรือนไหนพร้อมคำแนะนำดีๆนะคะ แล้วก็วิธีการเสริมพลังงานเพื่อรับมือกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะ ดาวดวงแรกเลยนะคะ ดาวพฤหัสจะมีการย้ายถึงสามครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาย้ายจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนลาภะ ความหมายก็คือว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิต โดยเฉพาะด้านการงานและการเงิน ส่วนคำแนะนำดีๆนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ใช้โอกาสนี้สร้างเครือข่าย connection ใหม่ๆ เข้าไปหาโอกาสใหม่ๆจากตรงนั้นได้ สำหรับวิธีการเสริมพลังงานนะคะ หมั่นทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การมอบทุนการศึกษาแก่เด็กผู้ด้อยโอกาส ถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสนะคะ ก็ขอให้ทำบุญเกี่ยวกับด้านการศึกษาก็จะเป็นการดี เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวแห่งปัญญาญาณ เป็น เป็นดาวของการศึกษานะคะ คราวนี้มาดูครั้งที่สอง วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ายจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนมรณะนะคะ ความหมายก็คือว่าช่วงนี้มีความท้าทายเรื่องทางด้านสุขภาพ การเงินและความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนคำแนะนำก็คือว่าระมัดระวังการตัดสินใจการลงทุนหรือการทำสัญญาใดๆก็ตามขอให้มีสติรอบคอบให้มากๆนะคะ วิธีการเสริมพลังงานก็คือว่าหมั่นปล่อยชีวิตสัตว์ปล่อยปลาหรือไถ่ทุไถ่ชีวิตโคกระบือก็สามารถเป็นการเสริมพลังงานให้กับดาวพฤหัสที่มีการเคลื่อนย้ายเข้าสู่เรือนมรณะนี้ได้ค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงที่สาม วันที่สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาย้ายจากเรือน เขาย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ นั่นหมายความว่าช่วงนี้โชคลาภและความสำเร็จมีความเด่นชัด มีโอกาสได้รับชื่อเสียงหรือถึงขั้นมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ คำแนะนำก็คือว่าให้ นำความคิดที่สร้างสรรค์และความมุ่งมั่นทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสเขาจะมีความโดดเด่นมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออย่างดีเลยทีเดียว เสริมพลังงานด้วยการทำบุญกับวัดหรือโรงพยาบาลหรือบริจาคเพื่อการพัฒนาก็ได้นะคะ นี่ค่ะเป็นช่วงแรกของดาวพฤหัสที่มีการเคลื่อนย้ายถึงสามครั้ง มาดูดวงที่สองกัน เราเรียกว่าพระราหู พระราหูเขามีย้ายหนึ่งครั้งก็คือ ห้า พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ เขาย้ายจากเรือนที่เรียกว่าปุตตะเข้าสู่เรือนพันธุ นั่นหมายความว่า จะมีพลังงานในเรื่องการส่งเสริมด้านครอบครัว พวกอสังหาริมทรัพย์ หรือจะมีโอกาสในการสร้างรากฐานชีวิตใหม่ๆขึ้นมานะคะ แล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่า ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งภายในครอบครัว หรือจากการทำงานที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรืออสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ วิธีการเสริมพลังงานก็คือว่าหมั่นทำบุญกับผู้ยากไร้หรือเด็กที่แบบเด็กกำพร้าไร้บ้านนะคะ ก็สามารถเสริมพลังงาน ปรับพลังงานให้กับดาว เอ่อ พระราหูในช่วงนี้ได้เช่นกันค่ะ ดวงสุดท้ายนะคะ ตรีเทพดวงสุดท้ายเลยคือดาวเสาร์ เขามีการย้ายถึงสองครั้ง ครั้งแรกวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ หมายความว่ามีความท้าทายจากลูกน้องบริวาร มีคนเข้ามา มีบุตรบริวารให้เราได้แบบบริหารจัดการ หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยค่ะ ซึ่งคำแนะนำนะคะ ให้มีสติ มีความใจเย็น มีความเมตตา มีความรักให้กับคนเหล่านั้น แล้วก็วางแผนรอบคอบ การแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของผลประโยชน์ก็ต้องระมัดระวังให้อย่างดีเลยค่ะ วิธีการเสริมพลังงานนะคะ หมั่นปล่อยนกปล่อยปลาหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ก็สามารถปรับพลังงานเสริมพลังงานให้กับดาวเสาร์ที่มีการเคลื่อนย้ายได้ค่ะ ส่วนครั้งที่สองนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาเดินถอยหลังกลับเข้าไปสู่เรือนพันธุ นั่นหมายความว่าเป็นช่วงที่อาจจะต้องไปเกี่ยวเนื่องกับครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ หรือมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าเรื่องเอกสารหรือข้อพิพาททางกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ด้วยการที่มันมีความพัวพันไม่ว่าจะเป็นแบบพวกอสังหาพวกอะไรอย่างนี้ ก็ขอให้มีความรอบคอบ แล้วก็อ่านเอกสารให้ชัดเจนก่อนที่จะจดปากกาเขียนลงไปนะคะ วิธีการเสริมพลังงานบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติก็ได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นการเช็คพลังงานสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นปีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียว แต่ในทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพชรนภาเชื่อว่ามันยังมีโอกาสและบทเรียนรอคอยอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้สติหรือปัญญาญาณองค์ความรู้ต่างๆ อย่างไรในช่วงเวลาที่เพชรนภาได้กล่าวไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าลืมกดติดตามเคล็ดลับพิเศษพิเศษ ในการเสริมพลังงาน แล้วก็วิธีรับมือกับดาวใหญ่ๆของปีนี้นะคะ ในคลิปถัดๆไป แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพชรนภาพยากรณ์เพื่อตื่นรู้ เพื่อไม่พลาดทุกรายการของการเช็คพลังงานที่ครบทุกมิตินะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ